สวัสดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าเราเห็นแดดมาพี่น้องจ๋า เราก็อดไม่ได้ ปั่นปลาตัดหัวอย่างสวยงาม เราก็จะทำปลาเกลือว่าซั้น เราหมักแล้ว ครบแล้ว ครบครึ่งชั่วโมง เราก็กะจะไปตากสิคะ เจ้าพระคุณ อีพ่อ มืดมาอีกแล้ว ก็เลยจะต้องใช้ <laughs> พัดลม พัดลมช่วยเป่า รอแดด เขาบอกว่ามันไปแล้วนะ โนรูน่ะ โนรูมันไปแล้ว หรือ <laughs> พี่อ้อยพูดตลกนะ ขำๆ นะเพื่อนๆ อย่าซีเรียส อยากให้ทุกคนขำๆ โนรูไป แล้วรูกูจะกลับมาหรือเปล่า ช่างจะตั้งชื่อพายุเนาะเพื่อนๆ เฮ้ย พี่อ้อยก็ขำ กึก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  โนรูไป แล้วรูอะไรจะกลับมาอีก เราก็คอยรับมันกันต่อไป ตอนนี้ตากพัดลมไปก่อน ตากพัดลมไปก่อนเพื่อนๆ รอแสงแดด แสงแดดมา เราไม่ได้เจอแสงแดดมากี่วันแล้ว ตั้งแต่โนรูเข้ามาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานโนรูพัดผ่านทางภาคพี่ เมื่อวานจะตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้ไม่ตก เห็น อ่ะนะ เห็นไหม มีแดดมาแล้ว ปะแล่มปะแล่มแล้ว แดดแบบไม่จ้าน่ะเพื่อนๆ แดดแบบสะลึมสลัวประมาณเนี้ย นี่แหละ ที่หาปลามาได้เนาะ ถ้ามีแดดเราก็จะทำปลาเกลือไว้ไปขาย ก็ชีวิตบ้านๆ ของคนบ้านนอกที่อยากจะทำช่อง YouTube เพื่อให้มันก่อเกิดรายได้เนาะเพื่อนๆ พี่ก็จะนี่แหละ ถ้าเราขยัน เราก็ไม่อดตายหรอก ไปขายปลาสดมันได้ราคาถูก เราก็มาดัดแปลงเนาะเพื่อนๆ ดัดแปลงเพื่อมูลค่าให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ฝากเพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้พี่อ้อยต้องการยอดซับมากๆ 1 ปีแล้วพี่อ้อยยังยอดซับไม่ถึง ฝากเพื่อนๆ เข้ามากดติดตามให้ด้วยนะคะ เหมือนแดดจะมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวละ เห็นไหม แดดจะมาแล้ว เราก็จะเอามาตากแดดกันสัก ตอนนี้สักครึ่งไม่เกินบ่าย 2 เนาะ เราไม่ตากให้แห้งสนิทเนาะเพื่อนๆ ถ้าตากแห้งสนิทนะ สำหรับคนที่ชอบกินเอาไปทอดกินกรอบๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตาก ฝากด้วยนะคะ ฝากมากดให้ด้วยนะคะ